สวัสดีครับ พบกับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนกับมัสโด่งนะครับ กิจกรรมกลางแจ้งของเราในวันนี้นะครับ เรายังอยู่ในทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย เรื่องการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะครับมัสโด่งนะครับ มีเพลงให้เด็กๆ ไปร้องเล่นเต้นประกอบเพลงกันนะครับ เพลงนี้มีชื่อว่า Head and Shoulder ถ้าพร้อมแล้ว ไปเต้นประกอบเพลงกันเลยครับ
Sing a song, it's a very neat song, a song that tell us all about our head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Cheeks, chin, tummy, hips, hands and elbows, elbows. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Cheeks, chin, tummy, hips, hands and elbows, elbows. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes.
ต่อไปนะครับ เราจะเข้าสู่ท่ากายบริหารของเราในวันนี้นะครับท่ากายบริหารในวันนี้ของเรานะครับ เป็นรูปแบบ มวยไทยนั่นเองนะครับท่าแรกนะครับเป็นท่าต่อยนะครับ ให้เด็กๆนะครับ ใช้เท้าข้างใดข้างหนึ่งนำก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้ของมาสเตอร์โด่งใช้เท้าซ้ายนะครับ แล้วถ้าเราใช้เท้าซ้ายนะครับ หมัดเรานะครับ ข้างหน้าจะเป็นหมัดซ้ายต่อยและหมัดขวาต่อย สลับกันอย่างนี้นะครับ ข้าง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซ้ายและขวานะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมา ต่อยมวยไทยกันด้วยกันนะครับพร้อมแล้วไปกันเลย one two three four five six seven eight nine ten เป็นไงบ้างครับเด็กๆท่าแรกของเรานะครับ ไปแล้วนะครับต่อไปท่าที่2ของเรานะครับคราวนี้เป็นเข่านั่นเองนะครับเริ่มจากเข่าซ้ายก็ได้หรือเด็กๆจะ ใช้เข่าขวาก็ได้นั่นเองนะครับ นะครับเข่าเราจะยกขึ้นมานะครับฮึบขึ้นมาสลับกันนะครับฮึบ นะครับ ฮึบนะครับซ้าย ขวานั่นเองถ้าพร้อมแล้วเด็กๆช่วยกันนับด้วยนะครับพร้อมแล้วไป้าย one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปนะครับเราจะเข้าสู่กิจกรรมของเรากันแล้วนะครับวันนี้นะครับเรายังอยู่ในทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย เรื่องการกระโดดนะครับการกระโดดของเราในวันนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าจัมป์นั่นเองนะครับจะ แบบ slow and fast นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปดูแบบช้าๆก่อนนะครับผม หรือ slow นั่นเองอุปกรณ์ของเรานะครับในวันนี้นะครับมาสเตอร์โด่งใช้ marker ของที่บ้านเด็กๆใช้กล่องนมก็ได้นะครับวางนั่นเองนะครับจะ4กล่อง5กล่องก็ได้นะครับผม รอบแรกมาสเตอร์โด่งจะกระโดดแบบช้าๆก่อนนะครับ นะครับ นะครับแบบช้าๆนะครับคราวนี้ เราก็เวลากลับแบบช้าๆเหมือนกันนะครับ นะครับ การกระโดดแบบช้าๆนะครับให้เด็กๆนะครับ กระโดดประมาณสักรอบหรือ2รอบก็ได้นะครับคราวนี้แบบเร็วๆของเรานะครับ ดูตัวอย่างแบบเร็วๆมาสโดกเลยนะครับ เราจะกระโดดแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ นะครับ การกระโดดแบบเร็วของเรานะครับเราจะใช้ความเร็วนั่นเองนะครับอยากให้เด็กๆกระโดดประมาณสักรอบหรือ2รอบของเราก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับมาสเตอร์โด่งจะพาเด็กๆนะครับ ยืดกล้ามเนื้อด้วยกันนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 2 ท่านะครับ ท่าแรกให้เด็กๆ แยกเท้าออกนะครับ นะครับ แยกเท้าออกพอสมควรนะครับ ยกมือใช้มือประสานกันนะครับ แล้วยกขึ้นนะครับ ยืดแบบเขย่ง นะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับทั้งหมด 10 time นะครับ เด็กๆช่วยกันนับด้วยนะครับ one two three four five six seven eight nine ten โอเค ต่อไปท่าที่ 2 ของเรานะครับ ให้เด็กๆ แยกเท้าออกพอสมควรนะครับนะครับ แล้วก้มลงไปแตะที่ข้อเท้าเรานะครับ เข่าไม่งอนะครับ one two three four five six seven eight nine ten คราวนี้ข้างนึงนะครับ one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปนะครับมาสเตอร์โด่งนะครับจะมาบอกประโยชน์ที่เราจะได้รับในวันนี้นะครับ1นะครับพัฒนากล้ามเนื้อใหญ่และเล็กนะครับ ให้ประสาทสัมพันธ์กันนั่นเองและคล่องแคล่วแข็งแรงนะครับ2นะครับส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะครับร่วมเล่นกับผู้อื่นได้3นะครับแสดงออกด้วยความสนุกสนานนั่นเอง4นะครับ ปฏิบัติตามข้อตกลงนะครับและกติกาได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับก็จบคลิปนี้นะครับมาสเตอร์โด่งขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ปกครองทุกๆท่านมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยเหลือน้องๆในการจัดและเตรียมหาอุปกรณ์และถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปน้องๆกำลังเรียนกับมาสเตอร์โด่งนั่นเองนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับเด็กๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย